ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC ทางช่องนะครับของเซียนนาดีครับเมื่อนี้นะครับ ครับเมื่อคืนนะครับหวยลาวออกเนาะครับเนาะ ก็หลุดไปนะครับของเซียนนาดีนะครับ ครับเราจะมาตามต่อกันอยู่คือเก่านะครับจะลงให้พี่ให้น้องเฮาคือเก่านะครับกับลาวพัฒนาของเซียนนาดีนะครับพอเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ คัดออกจากสูตรนะครับไว้เรียบร้อยแล้วก็เลยสิมาลงให้พี่ให้น้องเฮานะครับ รอบนี้นะครับ ตัวเลขของเซียนนาดีนะครับ มีอยู่สุดเต็มนะครับเฮ็ดออกมาได้แค่6คู่นะครับพี่น้อง FC ครับปกติแล้วนะครับก็จะ มีอยู่ประมาณนี้นะครับก็ตัดออกให้พี่น้องลงให้พี่น้องเฮาเหลืออยู่4คู่นะครับ ครับผลงานของรอบที่แล้วนะครับเนาะของเซียนนาดีก็ เอาเฮาจังมาเบิ่งผลงานรอบใหม่ไปนำกันนะครับ ครับเฮาก็มาเบิ่ง มาชมผลหวยลาวรอบเมื่อคืนออกสะก่อนเนาะครับเนาะเฮาจังหอยมา เบิ่งตัวเลขแนวทางไปนำกันนะครับ ครับบรรยากาศนะครับก็อยู่หน้าบ้านสวนนะครับ เอาพี่น้อง FC ส้มเบิ่งปลากิน อาหารก่อนนะครับเนาะจังค่อยมาเบิ่งตัวเลขแนวทางไปนำกันครับผม ครับหลุดแล้ว6งวดติดๆแล้วนะครับเด้อของเซียนนาดีนะครับ ตัวเลขหลุด6งวดติดแล้วนะครับ เฮ็ดจังไดเนาะพี่น้อง FC นะครับก็อยากให้พี่ให้น้องเฮาโชคเฮาหมานอยู่ดอก เพราะว่ามันก็ เฮ็ดออกมาแล้วนะครับมันก็ เฮาก็มั่นใจว่ามันสิเข้านะครับมันก็ดันไปหลุดจนได้เนาะครับเนาะ เอา6งวดซ้อนแล้วนะครับ งวดนี้คืองวดที่7นะครับพี่น้อง FC ครับงวดนี้คืองวดที่7นะครับ ครับเฮาไปเบิ่งผลหวยลาวออกเมื่อคืนซะก่อนเนาะครับเนาะพี่น้อง FC ครับ ครับนี่คือผลหวยลาวพัฒนาออกเมื่อคืนรอบ วันศุกร์นะครับที่1ธันวาคมนะครับ2566ลาวพัฒนาเลขที่ออกนะครับ592499นะครับ ออกเบิ้ลอีกแล้วครับพี่น้อง FC ครับเบิ้ลอีกแล้วนะครับ592499นะครับ ส่วนเลขล่างนะครับออก24ครับพี่น้อง FC เซียนนาดีวิเคราะห์โค้งสุดท้ายนะครับให้พี่ให้น้องเฮา รอบที่แล้วนะครับก็หลุดไปนะครับ ครับวิเคราะห์ตัวเลข ยังเอาบ่อยู่นะครับเพราะว่าเซียนนาดีกับ บ่คิดมักเลยพี่น้อง FC ครับเพราะว่าบ่คิดมักบ่คิดสอบเลยเพราะว่า88กับ99นะครับมันมานะครับ เซียนนาดีก็เอามาฟันลงในกลุ่ม8นะครับมาเป็นเลขวิ่งเลขเด่น8ตามที่จริงแล้วนะครับเฮาเก่งก็เลขไปซื่อๆนะครับตัวเลข ในสูตรก็ มาคือเก่านะครับแต่ว่าเฮา บ่จับให้พี่ให้น้องเฮาซื่อนะครับเพราะว่า บ่คิดว่ามันสิมาเก่านะครับเลขบ่คิดว่ามันสิข้ามแต้มกันมาหลายปานนี้เนาะครับเนาะ ส่วน4กับ2นะครับเซียนนาดีก็บ่จับอีกคือเก่านะครับมาจับให้พี่น้องเฮาต่อ2 3 3 3 4 3นะครับมันก็มาออก4 2นะครับเลขในสูตรมีครบตัวนะครับ เพียงแต่ว่าเฮาจับคู่ให้พี่น้องเฮาบ่ถือซื่อๆนะครับ เอามาตามรอบใหม่ไปนำกันนะครับเด้อพี่น้อง FC มาตามผลงานรอบใหม่ไปนำกันนะครับผม วันอังคารที่5นะครับ อังคารที่5ธันวาคมนะครับ2566นะครับ ลาวพัฒนานะครับเซียนนาดี เอาบัดนี้รอบนี้ สิมาให้บ่คือจังเราเกิดบ่เนาะพี่น้อง FC ครับวิ่งรูด4กับ9นะครับพี่น้อง FC 4กับ9ครับวิ่งรูด4กับ9ครับ เอาสิฟันโค้งสุดท้ายนะครับ เพราะว่าตัวเลขเดี๋ยวนี้เซียนนาดีลง ตัวเลข6คู่นะครับก็จะ มีตัวตัดลง4คู่ให้พี่น้องเฮาคือเก่านะครับ ตัวเด่นก็อยู่ใน ชุดจับคู่นี่แหละครับ <coughs> ครับ ชุดจับคู่นะครับก็มี41 51 61นะครับ41 51 61ครับพี่น้อง FC ครับชุดจับคู่นะครับ41 51 61 49 59 69นะครับ ครับที่ขีดเส้นใต้ไว้นะครับ เซียนนาดีเสียวลง ในโค้งสุดท้ายจังคอยไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะเพราะว่า สิเด่นมาตัวใดนะครับรอโค้งสุดท้ายนะครับ เปลี่ยนมือวัน อังคารที่5นะครับ หวยบอกวันจันทร์เด้อพี่น้อง FC นะครับเซียนนาดีสิบรรยายให้พี่น้องเฮาอีกรอบนึง ให้พี่น้องเฮาเข้าใจนะครับหวยวันจันทร์ไม่ออกนะครับเป็นวันสำคัญของประเทศลาวนะครับเนาะ เป็นวันหยุดวันสำคัญนะครับ ครับทางรัฐบาลลาวเพิ่นบอกนะครับหวยรัฐบาลลาววันจันทร์นะครับเลื่อนไปออกวันอังคารนะครับพี่น้องพี่ ครับพี่น้องเขาก็แคปหน้าจอไว้ครับวันอังคารที่5 ธันวาคม 2566นะครับลาวพัฒนานะครับของเซียนนาดีนะครับ โอ้ยขอให้เขาเด้อพี่น้อง FC ครับมัน6งวดซ้อนแล้วนะครับที่บ่เข้านะครับ บ่เคยโดนปานนี้จักเทื่อนะครับ ยังมาทำสถิติแบบนี้เถอะขอให้เขานะครับพี่น้อง FC ครับวิ่งรูด4กับ9นะครับ ตัวเด่นนะครับ จังค่อยไปล่อโค้งสุดท้ายนำกันนะครับเลขวิ่งนะครับ จับคู่41 51 61 49 59 69ครับพี่น้องที่แคปหน้าจอไว้ครับ ปลาก็รู้จักเด้ถ้าเวลามาจอดรถนะครับ มันสิมาซ้อ อยู่จุดที่เคย ได้กินนะครับกินอาหาร พอดีเห็นรถเฮาแล่นเข้ามานี่ มันหยิบมารอเลยครับปลานี่รู้ดีนะครับว่า เจ้าของสิเอาอาหารมาให้ ครับมีแต่ใส่2ตัวโลนะครับ2ตัวโล3ตัวโลครับพี่น้องพี่ ส่วนมาก2ตัวโลนะครับ2ตัวกิโล ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับขอให้พี่น้องเฮาสุขุสุคน รอบนี้นะครับก็ขอให้ตัวเลขของเซียนนาดีเข้าเด้อพี่น้องครับภาวนานะครับ อยากให้เขาอยากให้พี่ให้น้องเฮาได้นะครับ อยากให้พี่น้องเฮาเสียเงินมา5งวด6งวดซ้อนแล้วนะครับพี่น้อง FC ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ